สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเรื่องการแก้ปัญหานะครับ โดยการถ่ายทอดความคิดเป็นแผนผังหรืออัลกอริทึมในการเรียงลำดับนะครับ นักเรียนต้องรู้จักกับปัญหาก่อนนะครับ ว่า ปัญหาของเราเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เขียนถ่ายทอดออกมานะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาเราเราจะเรียงลำดับขั้นตอนอย่างไรนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับลูก นี่เรามาดูกันนะครับ วิธีการคำนวณ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับหนึ่งเลยการแก้ปัญหามีลำดับขั้นตอน การแสดงลำดับขั้นตอนช่วยให้เกิดความเข้าใจตรวจสอบได้ง่ายขึ้น การแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาทำได้หลายวิธี หนึ่ง เขียนบอกเล่า สองวาดภาพ สามใช้สัญลักษณ์นะครับ นักเรียนดูต่อนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์มี คำสั่งหนึ่งคำสั่งนะครับ อยากให้พวกเราทำลงในสมุดนะครับโดยการลอกโจทย์ตรงนี้ลงไปแล้วก็เขียน นะครับ ให้เรียนเรียงเรียงลำดับขั้นตอนครับ วิธีการทำไข่ตุ๋น ลองดูซิ วิธีการทำไข่ตุ๋นนักเรียนจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราควรทำยังไงครับใครรู้บ้าง หนึ่งเลยครับ คืออะไรครับตอกไข่ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาอบได้นะฮะ แล้วสองล่ะ เราลองเรียงลำดับขั้นตอนดูซิ วันที่สองมันคืออะไรนะครับหนึ่งเลยคือตอกไข่ใส่ชามที่สามารถนำเข้าเตาอบได้ สอง สองทำไงดีนะ พอตอกไข่ใส่ชามแล้วทำไงดีนะ ให้เรียนเรียงลำดับนะครับ โดยเอาพวกเนี้ยลองเรียงลำดับดู โดยเขียนเป็นวิธีการบอกเล่าดูนะครับ นี่อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สอง มีศิลปะเข้ามาด้วยนะครับ ให้เรียนลองวาดรูปดูซิ นะครับ ตามเซอร์เลย วิธีการนะครับคำสั่งก็คือให้นักเรียนศึกษาขั้นตอนวิธีการวาดภาพทำไข่ตุ๋นโดยนำตัวเลขขั้นตอน หนึ่งถึงเจ็ดเรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้อง นักเรียนแค่เอาเอ่อวาดรูปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง แล้วก็ใส่หมายเลขหนึ่งไปขั้นตอนที่สองเราควรทำไงครับ ก็วาดรูปไปแล้วก็ใส่หมายเลขสอง ขั้นตอนที่สามควรทำไง ใส่หมายเลขสาม นะครับ อ่ะวันนี้มาสเตอร์ฝากไว้สองกิจกรรมครับอยากให้นักเรียนลองศึกษาดูครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ การเรียงลำดับ เป็นประโยคบอกเล่านะครับ เขียนเป็นประโยคบอกเล่านะครับสองคือ เขียนเป็นขั้นตอนการวาดภาพครับ เขียนลงสมุดให้มาสเตอร์นะครับ เดี๋ยวส่งตอนเปิดเทอมนะครับมาสเตอร์ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ กรุณาล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็ มัน เอ่อเว้นระยะห่างใส่แมสด้วยครับ วันนี้มาสเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ